ครับวันนี้ NP-Still นครสวรรค์จะทดสอบ หัวสีข้าวนะครับเฉพาะหัวอย่างเดียวแล้วครับวันนี้ รุ่น NP-DA CY นะฮะก็คือมีหัวอย่างเดียวไม่มีตะแกรง ไม่มีโครงนะฮะแล้วก็มอเตอร์ก็ใช้มอเตอร์ของ ลูกค้าเองหัวนี้จะไป แทนหิน นะลงสีหิน DA ก็คือ Double Action เป็น2หัวคู่ครับนะฮะใครที่สนใจอยากจะได้เครื่องสีข้าวรุ่น2หัวคู่นะฮะก็ได้เลยนะครับ จะเป็นรุ่นหัวอย่างเดียวหรือว่าจะมีทั้ง ตะแกรง คัดข้าวเปลือกตะแกรงคัดข้าวสาร นะฮะครบชุดนะฮะได้เลยครับ นะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูแต่พอดี เราจะใส่มอเตอร์แค่ตัวเดียว3แรงเพราะนั้นเวลาสีก็จะสีทีละครั้งนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนสายพานเอา เริ่มเลย เริ่มสีเลย อันนี้สีข้าวกล้องนะครับ เอาข้าวกล้องใส่เข้าไปนะฮะ เอาข้าวกล้องที่มี ข้าวเปลือกติดอยู่บ้างครับ นี่ออกแล้วครับ หัวเดียวครับเร็วมากครับ นี่หัวเดียวนะฮะ หัวเดียวแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะลองสีหัวให้ดูครับ นะ ถ้าหากว่าสีจากข้าวกล้อง หัวหนึ่งเนี่ยก็จะสีได้ประมาณ4ตันต่อวัน2หัวก็ประมาณ8ตันแหละครับ โอเคครับเดี๋ยวจะลองอีกหัวหนึ่งนะ โอเค ครับตอนนี้เปลี่ยนสายพานเป็นหัวที่2แล้วครับเป็นหัวด้านซ้ายละ ลองสีดูเลย นี่ฮะ เร็วเช่นกันเลยครับ เร็วมากครับ นะหัวละ2ตันนะฮะต่อวันถ้าสีจากข้าวกล้องอย่างนี้2หัวก็ประมาณสัก6 ถึง 8 ตันเลยครับ นะใครสนใจก็เชิญนะฮะ จะเอาหัวเดียวๆอย่างนี้ไปแทนหิน ที่โรงสีของท่านนะฮะ หรือว่า จะเอาทั้งชุดที่มีทั้งตะแกรงร่อนข้าวเปลือกร่อนข้าวสาร มีตะแกรงโยก มีหัวกระเทาะข้าวกล้อง มีครบหมดครับนะใครสนใจก็เชิญนะ 0819733839 ครับ NP-Still นครสวรรค์ครับ ขอบคุณมากครับ